เรามาดูบทสรุปของเรื่องนี้กันนะคะ ว่าเขาต้องการให้เขาต้องการสอนอะไรเราเนาะ画蛇添足นะคะ ก็คือว่า วาดเท้าเพิ่มให้งู วาดเท้าเพิ่ม ให้งู หรือว่าเราจะแปลโดยรวมก็ได้ก็คือว่าวาดเท้าให้งูนั่นเอง แล้วไงหรอ อี้สื่อชื่อ อี้สื่อแปลว่าความหมายค่ะ อี้สื่อแปลว่าความหมาย ชื่อแปลว่าคือ เนาะ แปลว่าคือเป็นใช่ได้หมดเลย ความหมายก็คือว่า画蛇时给蛇添上脚เวลาที่วาดงูเนี่ย แล้วไปเพิ่มเท้าให้กับมันนะคะ画蛇คือ ขณะที่วาดงูฉือในที่นี้เนาะแปลว่าขณะที่นะคะ เป็นคล้ายๆเต๋อฉือโฮอะค่ะ อาจจะทรงเดียวกัน ขณะที่วาดงู อืม ขณะที่วาดงูเนี่ยเทียนช่างเจียวเทียนแปลว่าการเพิ่มเนาะ เพิ่มเท้าให้กับงู เก๋ยแปลว่าให้ เสือแปลว่างู ขณะที่วาดงู แล้วไป เพิ่มเท้า ให้ กับงู ปี่ยี่ ปี่ยี่แปลว่าเปรียบเหมือนค่ะ เปรียบเหมือน เปรียบ เสมือน หรือเราจะแปลว่าเปรียบกับก็ได้ได้หมดเลย อ่า เป็นการที่เราเอาไว้บอกนะว่าเราจะเปรียบเทียบอะไร เขาเลยบอกว่ามันเปรียบเหมือนกับการที่จั่วตัวหยี ปูเชี่ยค่ะ พวกเราแก้เสียงนิดนึง ปูเชี่ยตางเตอชื่อ <laughs> เอาใหม่นะ 比喻做多余不恰当的事，反而把事情办糟糕了。เปรียบเหมือนกับจั่วตัวหยี จั่วตัวหยีตัวหยีแปลว่า มากเกินความจำเป็นค่ะ มากเกินความจำเป็น เปรียบเหมือนจั่วแปลว่าการทำค่ะ เปรียบเหมือนการทำอะไรที่มากเกินความจำเป็นเนี่ยนะ มันก็แบบเหมือนเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยเหมาะสมอะค่ะ ปู่เชี่ยตาง แปลว่าไม่เหมาะสม เตอะชื่อชื่อตรงนี้นะคะ แปลว่าเรื่องมีความหมายคำเต็มนะ มันมาจากคำนี้ค่ะ ชื่อฉิงนั่นเอง มันแปลว่าเรื่องหรือแปลว่าเรื่องราวก็ได้นะคะ ชื่อหรือเรื่อง ชื่อในที่นี้เนาะ แปลว่าเรื่องหรือเรื่องราวก็ได้ ฝ่าน ฝ่านเอ๋อก็คือกลับ กลับกลาย กลับทำให้มันทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กลับกลายเป็นว่า กลับกลายเป็นว่า ป่าชื่อฉิงป้าน จาวกาวเหรอ ป่าแปลว่าเอาหรือแปลว่าทำก็ได้ ป่าแปลว่าเอาหรือแปลว่าทำก็ได้ ทำให้เรื่องนั้นเนี่ยค่ะ ป้านเนาะแปลว่าทำ ทำให้เรื่องนั้นเนี่ย จาวกาวแปลว่าแย่ อ่า แย่ลงกว่าเดิมอะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวเรามาสรุปอีกทีนึงเนาะ การวาดเท้า เพิ่มให้งู เปรียบเหมือน การทำเรื่องที่ไม่เหมาะสม เกินความจำเป็นเนาะก็คือทำเรื่องที่มันแบบเกินความจำเป็นไม่เหมาะสมหรือว่าการทำเรื่องที่อะไรก็ตามที่มันไม่เหมาะสมเนี่ยค่ะเกินความจำเป็นใช่ปะกลับกลายเป็นว่าทำให้เรื่องนั้นยิ่งแย่ลงได้อ่าเนาะเขาก็เปรียบเหมือนแบบเราไปทำให้มันเกินความจำเป็นทำไมคือแบบมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำอ่ะเออแล้วเราดันไปทำให้มันกลายเป็นว่าบางครั้งมันอาจจะทำให้มันเกิดเรื่องแย่ขึ้นกว่าเดิมก็ได้อะไรประมาณเนี้ยคือประมาณแบบดีอยู่แล้วนะเราไปทำให้มันแย่ทำไมเนาะอันนี้ก็คือการเปรียบเปยนะคะเป็นสำนวนของจีนเขาเนาะ画蛇添足นะคะก็คือการที่ทำเรื่องที่มันไม่เหมาะสมเกินความจำเป็นเนี่ยค่ะกลับกลายที่จะทำให้เรื่องนั้นเนี่ยมันแย่ลงได้ เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันหนึ่งรอบนะคะ มาเดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันเนาะ古代有一家蜀国人，用酒菜祭祀完了祖宗以后，就把酒留给办事人员喝。办事人员很多，仅仅一壶酒，到底给谁喝呢？有人提议，每人在地上画一条蛇，谁先画完，谁就喝酒。大家都同意这个办法。有一个人画得很坏，一会儿他就画好了一条蛇。他回头看了看别的人，他们都还没有画完。他就左手拿着酒壶，右手拿着一根树枝，得意洋洋地说：“你们画得真慢啊！”เนอเอาใหม่นะ你们画得真慢啊！我再给蛇画上几只脚吧。嗯，在他画蛇脚的时候，另一个人已经画完了蛇。那个人夺去酒壶，说：“蛇是没有脚的，你给他画上了脚，它还是蛇吗？”第一个画好蛇的人是我，不是你。那人说完就喝光了壶了酒。画蛇添足，意思是画蛇时给蛇添上脚，比喻做多余不恰当的事，反而把事情办糟糕了。อ่า อันนี้นะคะเรื่อง画蛇添足นั่นเองอืม